สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาวยูทูบทุกท่านนะครับ วันนี้ต้อมพามารีวิวรถเครนนะครับ TADANO เข้าใหม่ครับ ครับวันนี้เรามากับ สามสิบห้า ตันนะครับ TR สามห้าศูนย์ M สาม นะครับ อ่าสีเขียวนะครับ อมฟ้าแบบนี้นะครับ สวยๆเลย ครับเป็นเครนขาไขว้นะครับ นี่ เดิมๆครับ รถนอกนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับ TR สามห้าศูนย์ M สาม นะครับ นี่ครับมีตะขอนะครับ สองตัวเลยนะครับ ไฟส่องสว่างครบนะครับ ระบบ พร้อมใช้งานเลยครับ รถเครนนำเข้านะครับ เดิมๆครับ มาอยู่ที่ร้านเรียบร้อยแล้วครับ อยู่พระรามสองนะครับ นี่ยางสวยนะครับ แพร control แห้งดีนะครับ ระบบเครื่องเกียร์ดีครับ สภาพพร้อมใช้งาน นี่ครับเบอร์ยางครับ สี่ห้าห้า นะครับ ขอบ ยี่สิบห้า ครับ ตัวนี้ขอบ ยี่สิบห้า ก็นะครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับ แห้งดีนะครับ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในไทยนะครับ ตัวนี้ สามสิบห้า ตันนะครับ พี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับ ก็ทักทายกันได้ครับ เบอร์โทรด้านล่างต้อมนะครับ มีสองเบอร์นะครับ ให้เลือกนะครับ เบอร์ไหนก็ได้ครับ โทรสอบถามได้นะครับ นี่ครับ ขาไขว้เลยครับ ก็ยางสวยครับ ตัวนี้ยางสวยสี่เส้นเลย TADANO ครับตัวนี้ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ก็เป็น เอ็ม หก นะครับ ตัวนี้ก็คือ เอ็ม หก นะครับ ครับภายในนะครับ หน้าจอนะครับ สวย นะครับกว้างขวางนะครับ พี่ๆได้หาอยู่นะครับ สามสิบห้า ตัน ทักทายต้อมได้นะครับ ตอนนี้รถมาอยู่ที่ร้านพระรามสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เครนสามสิบห้า ตันครับ TADANO ครับ ครับ ถ้าชอบคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะครับ หัวโค้งๆแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่น เอ็ม หก นะครับ สามสิบห้า ตัน เอ็ม หก ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ต้อมลาไปก่อน สวัสดีนะครับ